เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ปี ศูนย์สี่ กับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดี แอร์หนาว ช่วงล่างแน่น พวงมาลัย power ครับ เบาะหนังเกียร์ธรรมดา กระจกมือหมุนนะครับคันนี้กระจกมือหมุน ขายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง สวยครับ เอาไปขี่ใช้งานคุ้มๆ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เล่มชุดโอนครบๆ ภาษีหกเจ็ดด้วยนะครับ ใช้กันยาวๆครับ เครื่องนิ่งมาก เข้าชิดทุกเกียร์ ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลได้สบาย กับราคาคุ้มเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยเงางามรอบคันนะครับ สียังสวยภายในสะอาดสมบูรณ์ สามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สวัสดีครับ